อัปเดตคดีแตงโมนะครับ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คดีแตงโมนะครับ หลายคนยังสงสัยอยู่นะครับว่าแตงโมจะได้รับความยุติธรรมหรือไม่นะครับสำหรับผมอยู่ตั้งแต่ปี หกห้า มาได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง ผมเชื่อมั่น DSI ชุดนี้นะครับ หลักฐานแน่นมาก ผมแบ่งเป็นสองภาคส่วนนะครับ ตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ และดำเนินคดีในภาคประชาชนที่ลุงอัจฉริยะดำเนินคดีกับคนบนเรือและคนที่เกี่ยวข้องในคดีนะครับ ซึ่งลุงอัจฉริยะโดนฟ้องตั้งแต่ปี หกห้า นะครับ ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาคดีแตงโมนะครับ กับตลยี่สิบเอ็ดนายนะครับ ลุงอัจก็ต่อสู้และประกันตัวนะครับ และพิสูจน์จนสำเร็จนะครับ และยกฟ้อง การพิสูจน์ของลุงอัจไม่ใช่เป็นการพิสูจน์แค่หมิ่นประมาทนะครับ แต่เป็นการพิสูจน์โดยใช้หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ที่เข้าไปพิสูจน์ ชั้นศาลอาญา จึงมีการตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐ เพราะลุงอัจฉริยะยกฟ้อง และนำคำพิพากษามอบให้กับ DSI ตรวจสอบ เจ้าหน้าที่รัฐที่ทำคดีแตงโมในปัจจุบันนะครับ เพื่อเทียบเคียงคำพิพากษาที่เขาเพิ่งตัดสินไปของศาลนนทบุรีนะครับ ศาลอาญาก็คือของลุงอัจนะครับ ตอนนี้นะครับลุงอัจฉริยะได้มีการฟ้องร้องคดีใหม่กับคนบนเรือนะครับ เกี่ยวกับรูปภาพ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหก นะครับ เขาบอกว่าเป็นรูปภาพจริงใช่ไหมครับ เดี๋ยวมาพิสูจน์กัน ใครแพ้ว่าที่พยานหลักฐาน ใครแพ้ก็สั่งเตนะครับ สำหรับคนที่มาเป็นพยานให้กับลุงอัจนะครับ DSI ก็คือพี่ยักษ์นะครับ คุณหมอธวัชชัยนะครับ พี่เอกราชนามโภคินนะครับ ทุกอย่างมีขั้นมีตอนมีเวลาของมันนะครับ คดีมันเยอะนะครับทุกคน เดี๋ยวพฤศจิกาเนี่ยลุงอัจก็จะขึ้นกับ ศาลพิสูจน์กับตลนนทบุรีอีก สี่สิบห้า นายนะครับ และลุงอัจก็โดนอัยการเจ้าของสำนวนฟ้องอีกนะครับ หมอนิติเวชอีกนะครับ แต่หลักฐานของเราทุกอย่างแน่นมากครับ อาจารย์โต้งอาจารย์ตินพี่ยักษ์ DSI มาเป็นพยานให้กับลุงอัจหมดครับ ทุกอย่างมีขั้นมีตอนมีเวลาของมันครับ ฝากทุกคนช่วยกันส่งกำลังใจให้กับผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะครับ ทุกคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามาผมให้ผู้ใหญ่อ่านทุกๆคนนะครับ มีพลังบวกมากครับสำหรับช่องผมคือช่องหลักทีมงานพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์นะครับ คดีแตงโม และพยานคดีแตงโมในปัจจุบันนะครับ เนื่องจากคุณหมอธวัชชัยนำคดีแตงโมขึ้นสู่เวทีโลกนะครับ ไปรับรองผลชันสูตร บาดแผลที่ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือนะครับ สิบห้า ประเทศรับรองผลชันสูตรครับ เคนเนธแมททอกเป็นที่ยอมรับของโลกด้านอุบัติเหตุโดยตรงนะครับ ขึ้นเวทีโลกกับคุณหมอนะครับ และเป็นที่ปรึกษานาซานะครับ ตามหลักฐานการประชุมรหกสิบแปดนะครับ เนื่องจากคุณหมอธวัชชัยนำหลักฐานที่รับรองผลชันสูตรแตงโมมาเข้าคดีหลักแล้วครับ แต่เขานำออกครับ ด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยว DSI มีคำตอบให้ครับ และหลักฐานตรงนี้นะครับ ที่บาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือนะครับ ได้ถูกไปใช้กับลุงอัจฉริยะจึงยกฟ้องนะครับ และตอนนี้นะครับ คดีของคุณบุญเรือที่ตัดสินไปนะครับ เขาบอกว่าแผลเกิดจากใบพัดเรือนะครับทุกคน ซึ่งมันขัดจากหลักความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้นะครับ เราจะต้องเอาคำพิพากษาศาลนนทบุรี และศาลอาญามาเทียบเคียงกันเป็นการตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐครับเนื่องจากมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาเกี่ยวข้องจำนวนมากครับคนบนเรือคนบนฝั่ง และผู้สนับสนุนนะครับทุกอย่างว่านที่พยานหลักฐานนะครับเราคือภาคประชาชนที่มีส่วนร่วมนะครับ ผมไม่ขออะไรมากนะครับขอช่วยฝากแชร์ออกไปเยอะๆนะครับเพื่อความยุติธรรมให้กับแตงโมนะครับสิ่งที่พวกเราทำเราไม่ได้ทำเพื่อแตงโมเพียงอย่างเดียวนะครับ เราทำเพื่อระบบถูกต้องตามหลักความจริงเราทำเพื่อลูกหลานของเราในอนาคตนะครับ ขอให้มั่นใจ DSI ชุดนี้นะครับหลักฐานแน่นมากครับ หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์หลักฐานนิติดิจิตอลฟอเรนสิก คดีแตงโมจะเป็นคดีประวัติศาสตร์ครับที่เป็นการใช้หลักฐานนิติดิจิตอลฟอเรนสิกที่เยอะที่สุดในโลกครับเดี๋ยวทุกคนจะทราบครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับแตงโมนะครับ สิ่งที่เราพิสูจน์ที่ชั้นศาลอาญา และศาลยกฟ้องและศาลเชื่อนะครับเช่นเรือลำที่สองมาเทียบในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบหก เรือจะผ่านสะพานสังฮีเห็นเซนที่นั่งอยู่ในท้ายเรือในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาทีแต่เวลาจริงๆเรือจะผ่านสะพานสังฮี ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีแก้ไขในวันแถลงหลอกลวงประชาชนครับ นำบาดแผล ของผู้หญิงที่เป็นสาวต่างประเทศนะครับมาหลอกลวงครับนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อีกนะครับ บาดแผลที่ต้นขาขวาแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือแต่เขาเอากรมเจ้าท่ามาบอกว่าแผลเกิดจากใบพัดเรืออีกนะครับและอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ตอนแตงโมลอยขึ้นมาไม่มีรองเท้าแต่ไปไปมารองเท้าแตงโมอยู่ในถุงซิปที่สถาบันนิติเวชได้ยังไงครับแตงโมตกเรือยี่สิบสี่เจอยี่สิบหกตอนบ่ายแต่ใบมรณะใบชันสูตรลงวันที่ยี่สิบสี่เกิดอะไรขึ้นกับ ผมขอฝากด้วยนะครับทุกคนและผมจะลงเอกสารลงอะไรที่มันมีเกี่ยวกับเอกสารตาคุดและเป็นเรื่องจริงหมดนะครับและเช้านี้นะครับสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับรอฟังข่าวใหญ่คดีใหม่ ขุดพระ สั่นสะเทือนถึงเรือโคบอลนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับพี่ป้าน้าอาประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ความยุติธรรมไม่มีวันหมดเวลาแตงโมแสดงอิทธิฤทธิ์ครับ